โซโซฟิเทลหัวหินนะครับเตรียมทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูนะ
เข้าไกลเหรอ
โอ้โห โอ้โห เป็นไง
อร่อยไหมคะ
ไม่ได้พูดไหม เฮ้ย เฮ้ย อ่า มีสวนให้ชมนะ นี่ อันนี้จะเป็นทางเดินที่ใช้ไปตามสถานที่ต่างๆของโรงแรมนะครับ
วิ่งมาดูดิ
โอ้ย อะไรครับ
สมุดวาดรูป
โอ้
สมุดระบายสี
ดาบพิฆาตอสูรอุ้ย มี adventure ด้วย Avenger ไม่ใช่ adventure อ๋อ นี่เจ้าหน้าที่ตะกี้เขาบอกอ่ะ เขาเขามีให้ฟรีสมุดระบายสีวาดรูปอ่ะ
Bm and porsche อีโปโปเตมัส
ใช่แล้ว
โอ้โหนี่วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่ไหนครับพี่น้อง
Sofitel
วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงแรมโซโซฟิเทลหัวหินนะครับ
โซโซฟิเทล
นี่โอ้โห แล้วเราอยู่กันที่ตรงล็อบบี้เช็คอินใช่ไหม
ใช่ใช่
หลายๆคนน่าจะเคยมากันเนาะ
ค่ะ
แต่เราเพิ่งเคยมา
ใช่
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
<laughs> ครั้งแรกของเรานะนี่เราอยู่กันที่ตรงล็อบบี้เช็คอิน
และ
นี่ล็อบบี้เช็คอินแบบดิบๆโล่งๆอย่างนี้เลยนะ อ่า นี่จะเป็นที่วนรถขึ้นมาเช็คอินนะครับ สัมภาระ นี่ พี่เบมทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูนะ
เข้าไกลเหรออู้อู้
<laughs> โอ้โห โอ้โห
อู้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแขนหมุนนะ <laughs> นี่นี่จะเป็นเหมือนบ่อน้ำเนาะ
เออ
นี่แล้วแล้วจะมีตัวอะไรบ้างครับ มีช้าง
มีช้าง กระทิง มี
กระทิง
ฮิปโปโปแล้วก็มีจระเข้
ก็กระดาษ
อ่า สี่ตัวครับ นู่นแล้วด้านนู้น
ไกลๆน่าจะเป็นเต่านะ
อ่า มีเต่าแล้วด้านนู้นริมสุดคืออะไรครับ ทะเล
ใช่เลย
โอ้โห
ฮะเอ้ย
คือโรงแรมเป็นทางลึกมากเลยนะ อ่า มองอย่างนี้ไปไกลมากเลยครับ มันจะอยู่ติดทะเลนะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดเล่นทะเลได้เปล่านะ
ยังไม่แน่ใจเราต้องไปดู
มีแมงปอเต็มเลยนะเนี่ย
อ่า อ่านี่อยู่แบบธรรมชาตินะ
คนในบอไหม
แม่ปอ
ต้นไม้เยอะมาก อู้บินไปทั่วเลยครับ
เออบินบินไปทั่วเลย
อ่า นี่เราทำการเช็คอินเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องพักกันไปดูว่าห้องพักหน้าตาของเราเป็นแบบไหน
เขามีแถมน้ำให้เราด้วย
มีน้ำให้ด้วย
มีน้ำมีน้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบ
อ่า นี่น้ำ welcome drink เนาะ
อ่ะพอช่วยชิมหน่อย
น้ำกระเจี๊ยบนะ
น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบ
อร่อยไหมเฮียบีเอ็มชิมหน่อย นี่คล้ายๆชามะนาวเลยนะจริงๆ
อร่อยไหมปาเช่
ชิมก่อน
อะไร
อร่อย
ดูนี่หน้าคนอร่อยเหรอ อร่อยไหม
อร่อย <laughs> อร่อยอยู่เปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆนะ น้ำกระเจี๊ยบ
ใช่
น้ำสมุนไพรครับ แต่พี่เบมไม่กินใช่ไหม <laughs> เบลลี่ไม่กินเหรอเบลลี่
ชิมดูไหม
อ่าให้เบลลี่ชิมหน่อย
อร่อยมาก
เป็นไง
อร่อยไหมคะ
very good ไหม
<laughs>
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปที่ห้องพักกันแล้วเนาะ
ฮะ
Okay.
อ่า เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่พาเราไปที่ห้องนะครับ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึง
โอ้ นี่โรงแรมเขาเป็นแนวลึกนะ
ห้องสปานะคะจะมีห้องออกกำลัง
เดินไปสุดตรงนู้นจะเป็นทะเลนะครับ
ตรงนั้นจะมีสระว่ายน้ำเราเรียกว่าโซนละม่วงคือจะเป็น
อ่านี่เราถึงห้องของเรากันแล้วนะครับ นี่ดูเขาตกแต่งเขียน Have a nice stay with us So welcome นี่ so welcome so หัวหินนะ โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าห้องกันแล้วครับ
อืม
ไปหมามาเปิดประตูเลยน้องๆเข้าไปอยู่ในห้องกันหมดแล้วนะ
ใช่
ไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ ว้าว
ฮัลโหล
นี่เรามาดูหน้าตาห้องเราด้วย
ฮัลโหล
อยู่ไหนกันนะ
ฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เบลลี่
เบลลี
และอีกสองคนน่ะ
่ อีกสองคน ฮัลโหลอาเฮีย
มีด้านหลังเราด้านหลัง
เฮียเอ๋ย
เฮ้ย ไม่อยู่ไหมข้างล่างอยู่ไหม
เฮีย ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มี โอเค
ไม่มี
เดี๋ยว
ข้างในแน่เลยนั่นน่ะ บ้านหลังเล็ก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เบลลี่พาไปเร็ว
เราพาไปดูซิว่าเฮียเฮียเอกอยู่ตรงไหนหรือเปล่าอุ้ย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  อยู่ไหนอยู่ไหนเสียงใครอ่ะ
เสียงใครเสียงใคร
เสียงใครอ่ะ
เฮ้ยอยู่ใต้เตียงว่านะนี่ไง
อยู่ไหน
บอก
เนียนอ่ะ
บอกอยู่ใต้เตียงแล้วพี่ Bm อ่ะ
นี่เขาเขาเอาหัวมาตรงนี้แต่แบบว่าพี่เดียดานอ่ะเดี๋ยวพี่ไม่เห็นอ่ะเข้าใจไหมอ่า
เออไม่เห็นนะ หมอนบังหมอนบังแล้วพี่ Bm อ่ะ
ใช่
อยู่ ไม่อยู่เหรอ
ไม่มีไม่มี พี่ Bm ตัวเล็กไง
แล้ว
พี่ Bm ตัวเล็กไง
อยู่เปล่าใต้เตียงนี่ไม่อยู่อ่ะ
มีเปล่า
อุ้ยไม่มีอ่ะ
เฮ้ยอยู่ตู้อยู่ตู้เปล่าอยู่ตรงนี้ มีเปล่าใช่ป่ะมีป่ะ
ไม่มีอ่ะ
อ่ะ
ก็รู้
พี่ Bm ออกไปข้างนอกเปล่า อ๋อ อยู่ อ๋อพี่ Bm ออกไปชมสวนเหรอ
โอเค อ๋อใช่แค่นี้ด้านนอกของเราไง
อ๋อนี่ด้านนอกของเรา
ใช่
อ่ามีสวนให้ชมนะนี่อันนี้จะเป็นทางเดินที่
อืม
ใช้ไป ตามสถานที่ต่างๆของโรงแรมนะครับ อ่าไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในห้องกันแล้วครับ
Okay.
อ่าเดี๋ยวเรามาแนะนำห้องของเราก่อนนะครับห้องของเราเป็น So Family Kid House นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูห้องแรกก่อนอันนี้คือจะเป็นโซนในส่วนของห้องน้ำใช่ไหมพี่เบม
ใช่ครับ
อ่านี่จะมีประตูประตูบานใหญ่นะปิดได้นะครับ
มีตู้ด้วย ตู้ใหญ่มาก
โอ้นี่ตู้เสื้อผ้าพี่เบมโอ้โหนี่มีชุดชุดอ่าเปลี่ยนอาบน้ำนะ
ใหญ่มาก
ชุดผ้าห่ม นี่แล้วก็มีตู้เซฟมีรองเท้าใส่ในห้องรองเท้าเดิน
ตู้เซฟ
เดินใช้ในโรงแรมนะครับรองเท้าแตะนี่เตารีดถุงผ้าโอ้โหมีนี่ด้วยนะถังดับเพลิงให้ด้วยนะเราจะไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยแล้วก็มีเตาโต๊ะรีดผ้า
เตารีด บุ
นี่มีกระเป๋าอันนี้ให้ด้วย
วี
มาเบลลี่พามาดูเลย นี่แล้วตะกี้ที่พี่เบียมทำอะไรครับตรงนี้
ตกเก่า ตกตกเก่าโตเต่าเต่า
เตาอันนี้อะไรเอ่ยอ๋อพวกชุดชงชากาแฟนะครับนี่ นี่แล้วก็มีเครื่องเครื่องทำกาแฟให้ด้วยนะอ่าแล้วก็มีแก้วนี่มีน้ำเปล่าน้ำเปล่าให้หกขวดเลยนะ
แก้ว ใช่
และใต้นี้มีอะไรไหมเบลลี่เปิดให้ดูหน่อยค่ะ อ๋อตู้เย็น
ตู้เย็น
ตู้เย็นนี่มีกระกาต้มน้ำร้อน นี่น้ำพวกนี้เรากินได้หมดเลยนะครับ
เหรอ
อ่า
รวมเหรอ
ใช่ครับรวมหมดเลยอันนี้ รวมในห้องแล้วอ่าต่อไปนี่โอ้ยมีชุดข้างนอกให้อีกสองชุดครับ โอ้แล้วนี่มีอ่างล้างหน้าให้สองอันเลยนะครับ อ่านี่กระจกบานมาเริ่มเลย นี่แล้วก็มีสบู่ล้างมือมีแก้วเอาไว้แปรงฟันด้วย ดูผ้าเขามีเตรียมให้เยอะมากเลย
ใช่
โอ้โหเป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับ
เสียงอะไร
เสียงอะไรเฮ้ย โอ้ พอเช่ไปหลบอยู่ในอ่างอาบน้ำอีกแล้ว
อุ้ยดูกระจกสิ
อ่ามีกระจกเยอะมากเลย
ใหญ่มาก
อ่านี่มีอ่างอาบน้ำให้น้องได้ลงมาแช่กันอีกแล้วนี่แหละที่ที่ป๊าป๊ายืนอยู่คืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ที่อาบน้ำครับ
ไหน
นี่ข้างบนเป็น rain shower
โอ้โหใหญ่มาก
อ่าแล้วที่อาบน้ำแบบโล่งอย่างนี้เลยนะ
ป๊าป๊าก็ตาย
นี่มันจะมีที่เปิดเปิดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับน้ำอุ่นน้ำร้อนนะนี่แล้วก็มีสบู่แชมพูนี่ด้านในก็จะเป็น โถสุขภัณฑ์นั่นคือมีสายชำระให้นะโอ้พี่เบียมไปเปิดสำรวจก่อนแล้วครับ เบลลี่เบลลี่จะอาบน้ำแล้วเหรอ
ป๊าก็ตาย
โอ้โหเขามีตกแต่งพวกนี้หลายอย่างเนาะตั้งแต่ตั้งแต่ล็อบบี้ทางเข้าแล้วอ่ะกระต่ายก็ตัวเบ้อเร่อเลยสีขาวมีนาฬิกา ไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อตะกี้มีพี่พนักงานเขามาเสริมเตียงให้น้องเบลลี่ต่างหากอีกอันหนึ่งนะ อันนี้เราเอาเป็นห้องแบบมันจะมีเตียงเตียงเดี่ยวหนึ่งห้องเอ้ยหนึ่งหนึ่งเตียงนะครับเตียงใหญ่นะ นี่แล้วเขามาเสริมเตียงให้เพิ่มครับ นี่แล้วห้องห้องเขาตกแต่งแบบนี้นะกรอบรูปเนี่ยเต็มเลยแต่ว่าเป็นผนังปูนเปลือยนะดิบๆอย่างนี้เลยครับ
นี่เหรอวะมาดูตรงนี้ด้วย
ไหนพี่เบม
คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนั้นตรงเป็นโต๊ะทำงานใช่ไหม
ใช่
อ่ามาหลบอยู่หลังเตียงนะ เหมือนมานั่งนั่งแอบทำอะไรอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
นี่ซ่อนแอบได้ด้วย
ข้างล่างมันโล่งครับอ่านี่มีโคมไฟให้ไว้เปิดใช้ทำงานได้นะ นี่แล้วเขากระเป๋ามาหมดแล้วนะครับ นี่แล้วก็มีนี่ให้ให้นั่งเล่นหน้าทีวีนี่ทีวีจอบาเริ่มเลย นี่ตรงนี้เป็น โต๊ะนั่งเล่น นี่ละที่ห้องของเราพิเศษก็คือ นี่
อ่าพาไปเลย
มีบ้านอีกหลังหนึ่งครับแยกออกไปอยู่ข้างนอกสวนเลยนะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
ลื่นมาก
อ่าพื้นไม้มันจะลื่นนิดนึงนะ
ป๊าป๊า
นี่เตียงสองชั้น
เย่
โอ้เขามีตุ๊กตาให้ปอเช่กอดด้วยเหรอ
เหมือนยานอวกาศมินิ
กระต่ายนี่ของปอเช่เองนะแต่หมีนี่เขาแถมให้อยู่บนเตียงใช่ไหม ไม่รู้เอากลับได้เปล่านะ
เป็นแบบเนี้ย
ตอนแรกเป็นแบบนี้
อ่าครับนี่ ห้องนี้ก็มีแอร์ต่างหากอีกอันหนึ่งนะเนี่ยมีโคมไฟน่ารักมากเลย
นี่
โคมไฟเป็นลูกโป่ง
มีข้างนอกด้วย
อ่าเดี๋ยวขอดูข้างในให้เสร็จก่อนพี่เบม
ป๊า
นี่เตียงสองชั้นแล้วก็มีทีวีต่างหากนะครับ
มีนี่ด้วย
อ๋อมีหน้าต่างให้เปิดชมสวนด้วยใช่ไหม Porsche โอ้นี่ไปชมสวนด้านนอกนะ อ่าแต่ระวังแมลงเข้านะครับปิดไว้ก่อน นี่แล้วก็ตรงเนี้ยจะมีให้ออกไปได้นะ นี่มีให้นั่งเล่นครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านนอกแล้วนะเป็นสวนอย่างนี้เลย
ว้าว
นี่ข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน นี่เนี่ยตรงนี้มันจะคล้ายๆบ้านน็อกดาวน์อ่ะอ่าบ้านแยกออกมาครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูสวนอีกด้านหนึ่งตะกี้ที่พี่เบมไปแอบ อันนี้ นี่จะเป็นอีกประตูหนึ่งนะ อ๋อนี่มองเห็นมาม้าด้วย นี่มีจุดให้ชมสวนได้
มันเหมือน ยานอวกาศไซมินิอ่ะ
<laughs> พี่เบมบอกเหมือนยานยานอวกาศเอาไว้ออกนอกโลก
ไหนอะ อ๋อเหรอ
ป๊าป๊า
เอาเปล่าขี่ไปเลยป่ะ
อ่า <laughs> นี่
เขียนไงอ่ะ
นี่น้องๆน่าชอบอะห้องอย่างเงี้ยมีเตียงเตียงสองชั้นให้นอน
ใช่
วิ่งไปดูดิ
โอ้ยอะไรครับ
ทั้งหมดวาดรูป
โอ้
โอ้ระบายสี
ดาบพิฆาตอสูรหุ้ยมี adventure ด้วย adventure ไม่ใช่ adventure
อืม
อ๋อนี้เจ้าหน้าที่ตะกี้เขาบอกอ่ะเขาเขามีให้ฟรีสมุดระบายสีวาดรูปอ่ะ
นี่
โอ้นี่มีกล่องสีให้พร้อมเลยนะสองชุดครับอ๋อสองเตียงไงก็เลยสองชุด
ป๊าป๊า
เขาให้ไปเลยนะอันเนี้ยดีมากเลยให้น้องๆได้ทำกัน
อืม
ป๊าดูสิ
อะไรครับปอเช่ไหนขอขอดู
ดูอะไรลูก นะเอามา
Porsche หน่อย
อ่า ไปดิ
ไม่มีอะไรเลย
แอบได้นี่ไง
อ๋อไว้ที่ซ่อน
แอบได้อีกแล้ว Porsche จะแอบอย่างเดียวเลย
ไหน
อ่ะปิดปิดปิด
อ่ะปิดเลยไหมปิดเลยไหมคะ
<laughs> อ่านี่ห้องนี้จะมีเท่านี้นะ นี่ตรงนี้เป็นสมุดอะไรบ้างครับ
นี่ เจ้าหน้าที่เด็กแจ้งมาว่าถ้าจะนี่คือ รายการกิจกรรม สแกนตรงนี้
อ๋อก็คือให้เราสแกนว่าจะมีอ๋อนี่ไงโซ ของคิดอะเกี่ยวกับ
อืม
ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วก็นี่ indoor เอ้ยไม่ใช่ in room อ๋อพวกสั่งเมนูอาหารอะไรอย่างเงี้ยมั้ง อ๋อก็มาสแกนนะนี่กิจกรรมนี่เกี่ยวกับในห้องว่าจะสั่งอะไรมาในห้องแล้วเนี่ยอะไรครับ
ค่ะ ใช่
รีโมทป่ะยังไม่เห็นรีโมทเลยอ่าใช่ด้วยรีโมททีวีกับแอร์นะครับ
มี
อ่านี่ทีวีจอเบิ่มเลย นี่นี่ก็เป็นห้อง So Family Kid House นะครับห้องที่เรามาพักนะ อันนี้เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะของโซโซฟิเทลหัวหิน ว้าวนี่น้องๆสนุกกันมากเลย โอเคห้องของเราก็มีเท่านี้นะครับ
ครับ